คืบหน้าเยียวยาเกษตรกรรอบ 2 นี้นะคะ ถูกตัดออกแน่ๆนะคะ 2 กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มไหนมีรายละเอียดอย่างไร วันนี้มีความคืบหน้ามาฝากเพื่อนๆนะคะ ก่อนไปฟังก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะคะ สามารถติดตามพี่เกดได้ทั้งใน Facebook Fanpage นะคะ แล้วก็ที่ช่อง YouTube ด้วยนะคะ ข้อมูลนะคะจากเว็บไซต์ฐานเศรษฐกิจนะคะ วันนี้พี่เกดนำมาฝากเพื่อนๆนะคะ ก่อนที่จะเข้าประชุมครม.ในวันที่ 12 มกรานะคะ นั่นก็คือวันนี้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรานะคะน่าจะได้ฟัง สรุปนะคะแถลงการประชุมครม.นะคะ ในช่วงสายๆหรืออาจจะเป็นช่วงบ่ายนะคะ พี่เกดก็จะสรุปมาให้เพื่อนๆได้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตามเนื้อหาข่าวนะคะของฐานเศรษฐกิจในวันนี้นะคะ ข่าวนี้นะคะก็ได้เขียนไว้นะคะว่าตามคาดนะคะ เยียวยาเกษตรกรรอบ 2 คือ 7 หน่วยงานสางทะเบียนเกษตรกรเรียบร้อย พร้อมตัดรายชื่อเกษตรกรออกนะคะ จะมีกลุ่มไหนบ้างนะคะ พี่เกดก็คัดมานะคะในส่วนที่เป็นของเกษตรกรเนาะส่วนความคืบหน้านะคะในเรื่องของการจัดทำฐานทะเบียนเกษตรกรก็มีความคืบหน้าตามลำดับนะคะ แหล่งข่าวกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ เผยกับฐานเศรษฐกิจว่า ความคืบหน้าในการเยียวยาเกษตรกรรอบ 2 นี้นะคะ รัฐบาลจะมีรูปแบบเยียวยาโควิดนะคะ ต่างจากรอบที่แล้ว แต่ว่าไม่ทราบว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ ก็ต้องรอฟังจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะคะ ในส่วนของกรมส่งเสริมการเกษตรเองนะคะ ได้ส่งข้อมูลการขึ้นทะเบียนให้กับสสก.เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยประมาณก็ 6.5 ถึง 6.7 ล้านคนนะคะ จากนี้นะคะ สสก.นะคะ ก็จะไปตรวจสอบความซ้ำซ้อนของเกษตรกรอีกรอบนึงว่าจะจ่ายเงิน ว่าการจ่ายเงินจะไม่ซ้ำซ้อนกับกลุ่มอื่นนะคะ ทั้งนี้รายชื่อที่ส่งไปนั้นนะคะ จะตัดเกษตรกรที่ทำ2อาชีพนี้ออกนะคะ นั่นก็คือข้าราชการบำนาญและข้าราชการประจำนะคะเดียวกับคราวที่แล้วนะคะ
เช่น
ไม่ได้รับสิทธิ์จ่ายเยียวยาเกษตรกรนะ เพราะว่า ถือว่าข้าราชการมีรายได้ประจำนะคะ ไม่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิดในรอบนี้นะคะ นอกจากนี้นะคะ เกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์เนี่ยจะต้องไม่ซ้ำซ้อนกับโครงการเราไม่ทิ้งกันนะคะ ถ้าสมมุติว่าเกิดมีโครงการเราไม่ทิ้งกันรอบ2มานะ เกษตรกรคนนั้นนะคะ ก็จะต้องไม่ได้สิทธิ์ในโครงการเราไม่ทิ้งกันเนาะและก็ไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคมนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะ วันนี้นะหลังจากประชุมครม.นะคะ ก็ต้องรอรุ้นผลประชุมครม.นะคะ ว่าจะเยียวยาเกษตรกรในรูปแบบไหน ตรวจสอบเบื้องต้นนะคะ ก็แนะนำให้ตรวจสอบสิทธิอาชีพเกษตรกรนะคะ
แนะ
ถ้าใครยังไม่ได้อัปเดตฐานทะเบียนเกษตรกรในปัจจุบันนะคะ สังเกตง่ายเลยนะคะ เกษตรกรปี 2563/2564 นะคะ หรือปรึกษาเกษตรจังหวัดนั้นๆนะคะ ว่าควรจะทำอย่างไรนะ จะตรวจสอบสถานะการโอนเงินเยียวยาผ่านเว็บไซต์ได้นะคะ โดยสรุปนะคะ เนื้อหาของข่าวนี้นะคะ เขาก็ได้ระบุไว้ว่าตอนนี้นะคะ ได้ทำการคัดกรองรายชื่อเกษตรกรไว้แล้วนะคะ โดยได้ตัดรายชื่อ คัดกรองนะคะ 2 อาชีพที่จะไม่ได้สิทธิ์ในการเยียวยาเกษตรกร ถ้าเกิดว่ามีการเยียวยาเนี่ยนั่นก็คือกลุ่มข้าราชการบำนาญนะคะ และก็ข้าราชการประจำนะคะ เพราะว่าถือว่ามีรายได้ประจำเนาะ รอฟังสรุปวันนี้นะคะ อาจจะเป็นช่วงสายๆหรือช่วงบ่ายนะคะ แล้วเดี๋ยวพี่เกดก็จะสรุปมาให้เพื่อนๆได้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ อย่าลืมนะกดแชร์ออกไปให้เพื่อนๆท่านอื่นได้ฟังด้วยกันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังแล้วก็กดติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ